สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
หลังจากที่พี่โยกลับมาจากหาเห็ดกับเขาคอบุรีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่โยก็จะมาหาเห็ดยูคาต่อเด้อจ้ะตอนนี้ก็เดินมาแล้วก็เจอแล้วจ้ะเดี๋ยวให้น้องเกมคนเอานะจ๊ะนี่โอ้นี่เหมือนเห็ดเหรอเหมือนเห็ดละโงกที่ว่าพี่โยไปหาเลยจ้ะนี่รูปทรงนี่จ้ะนี่
คุณแป๊บเดียวเจอ
เอาเลย
เห็ดยู
เสียไปลึกๆนะลูกไม่งั้นเดี๋ยวมัน
มันอยู่ตรงนี้
เออ
ได้แล้วหนึ่งที่
อืมอ่ะใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆจ้ะหาเห็ดละโงกเสร็จแล้วก็มาหาเห็ดละโงกยูคาต่อนะจ๊ะนี่ มาลุ้นมาเป็นกำลังใจกับพี่โยได้เด้อจ้าก็ลองยูคาเหมือนเดิมนี่แล้วนะจ๊ะ น้องแนนก็เห็นอีเลยเด้อจ้ะนี่ อืมดอกงามๆนะจ๊ะ อืม ดอกตะมุตะมิดีเด้อจ้ะ อืม เห็ดยูคาดำก็มีเด้อจ้ะนี่อันนี้ก็เป็นเห็ดยูคาเหมือนกันเด้อจ้ะแต่ว่ามันเป็นสีดำนะจ๊ะนี่ สองตุ่มเลย อึ๊บ อันนี้คอยดูจะ มาไม่ได้จะมาน้องแนนน้องเกมแล้วก็น้องเติร์ดนะจ๊ะ ตุ่มหนึ่ง อึ๊บเห็ดละโงกยูคาดำนะจ๊ะ นั่นยูคาขาวนะจ๊ะ โอ้มีเห็ดผึ่งขมได้ด้วยจ้ะนี่ อึ๊บ จ้ะ ดอกงามๆเห็ดผึ่งขม เสียงน้องแก้มก็เห็นเลยเด้อจ้ะนะมีการเรียก ป่ายังไวเลยจ้ะ
เห็ดเต่า
โอ้
เห็ดเต่าหรือเปล่านะ
ดอกงามด้วย โอ้ยูคาดำด้วยจ้ะ
เอา มันดำ ยิบตุ่ม ไหน
มีตุ่มด้วย <laughs> เอามาใส่เลยลูกมา
เฮ้ยเดี๋ยวเห็ดผึ่งขมมาด้วย
น้องแนนก็เห็นเลยจ้ะ ดอกเดียวเนี่ย
ดอกเดียวนะมันฮัก
อืมจ้ะ อาจารย์ ตุ้มก็ไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่เท่าไรนะจ๊ะ โอ้ยน้องแนนก็เจอด้วยจ้ะ อืม มันเป็นไข่นะจ๊ะนู่นน้องแก้มก็นั่งรอเป่าเฮ็ดรอเลยจ้ะนู่นน้องแก้ม อืม น้องแก้มเห็น ดอกยังใหญ่เลยจ้ะ เห็ดละโงกยูคา
ยูคาขาว ยูคาขี้หรือมั้ง
อันนี้น้องแนนก็เห็นเลยจ้ะ สามตุ่มเลยจ้ะ ตุ่มนี้ อืมจ้ะ ดอกสวยๆพอบ่ายๆก็จะเริ่มออกเป็นตุ่มๆอย่างนี้จ้ะเดี๋ยว พอคืนนี้ก็บานนะจ๊ะ เห็ดละโงกยูคาเด้อจ้ะ อืม นี่จ้ะถ้าเห็นดินปรินี่ มีเห็ดเด้อจ้ะอืม เป็นเห็ดยูคาดำนะจ๊ะ ดอกนี้ ดอกบานเลยเด้อจ้ะ อ่า แดดร้อนเลยจึงเหี่ยวเด้อจ้ะนี่ เป็นไข่มันเห็ดละโงกเลยเด้อจ้ะ จ้ะ น้องแนนได้กระโบอย่างใหญ่เลยเด้อจ้ะนี่อืม ป่าก็เห็นได้แบบนี้แหละไป พี่โยเจอเห็ดผึ่งขมเด้อจ้ะ นี่ ยังงามเลยจ้ะ โอ้ดอกใหญ่ชึงจะเน่าเลยจ้ะ จะได้เดี๋ยวเอาทิ้งกันเด้อจ้ะนี่เละแล้ว
จะไปดูกับไอโช
กินได้สองดอกเลยจ้ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะเห็ดผึ่งขมเด้อจ้ะ
เย้
อืม จ้ะ เห็ดผึ่งขมดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ อ่าจ้ะ สองตูม สวยๆนะจ๊ะ โอ้นี่จ้ะโยเจอเห็ดผึ่งขมเด้อจ้ะ ดอกสวยๆด้วยจ้ะอืม จ้าโอ้ งามเลยจ้ะ อ่านี่จ้ะ
ไอ้สัตว์มึงด่ากูเหรอ
ได้แล้วเด้อจ้ะ
ด่าทำไม
โอ้พี่โยก็เห็นเหมือนกันนะจ๊ะ
ด่ามึงนะ
อึ๊บนี่
อืม
หาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ <laughs> ก็จะคำได้ไม่ได้พี่โยก็มาหาดูจ้ะจ๊ะ จ้ะนี่
อืม
โยก็โอ้ จุ่มนึงจ้ะ
มีเรื่องหาทางนี้
จ้ะ
อย่างลองพูดดิ
อ่าน้องแก้มเห็นเห็ดผึ่งขมเลยเด้อจ้ะโอ้น้องแก้มเอ้ยมันไม่ได้เงียดต้องเงียดขนาดนั้นดอกลูก
งัดงัดขันงัดขันงัดขันงัดงัดขัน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 งัดงัด
อ๋อนี่ดอกอย่างใหญ่นู่นไหนตรงไหนอีก
งัด ต้นไหน
จะเอาก่อนเอานี่วางไว้นี่แหละเดี๋ยวป้าตัดตีนให้มา น้องแก้มเห็น หนูขอหันดีๆตัวคือลูก ไหนเนี่ยป้ายังไม่เห็นเลยหนูนั่งบังเลยนี่ อืมจ้ะ เห็ดพึ่งขมด้วยจ้ะ เฮ้ยมาเอามาเดี๋ยวป้าตัดตีนให้ โอ้ดอกอย่างใหญ่เลยนะ อืม
นี่
โอ้นี่วันนี้ทำไมพี่โยมาเฮ็ดพึ่งดีแท้จ้ะ มาหาเห็ด มาหาเห็ดยูคาแต่ว่าเจอเห็ดพึ่งขมด้วยจ้ะ
นั่นไง
จ้ะดอกสวยๆด่า อืมจ้ะ อึ๊บอืม
อือหือมีแมงมุมเยอะเลย
จ้า จ้ะก็ได้ที่ละดอกที่ละตุ้มไปนะจ๊ะที่ว่าพี่โยได้มาหานี่เพราะว่า ป้า ที่ว่าเป็นป้า สะใภ้ของพี่โยนะจ๊ะ แกมาหาแกเลยโทรบอกว่ามันมีเห็ด ยูคาขาวออกนะจ๊ะพี่โยก็เลยมา จ้ะ อืม เอฟ ซี เห็นไหมจ๊ะตามตุ้มเลยนะจ๊ะ พี่โยต้องเอาดีๆถ้าไม้โดนหักก็เสียดายนะจ๊ะอยากให้ได้เป็นดอกสวยๆไปนะจ๊ะ อืม แต่ช่วงนี้เห็ด ยูคาขาวนี่ดอกไม่ค่อยใหญ่นะจ๊ะเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วนี่ดอกใหญ่ใหญ่ปีนี้ดอกเชิงน้อยๆนะจ๊ะ จ้า จ้ะ อืม อืม โอ้นี่เด้อจ้ะ อืม อ้าวน้องแก้มกับมาเด้อจ้ะนี่น้องแก้มก็ได้เหมือนกันเด้อจ้ะได้เรื่อยๆเด้อจ้ะน้องแก้มโอ้ ทั้งเห็ดละโงกทั้งยูคาทั้งเห็ดผึ้งขมนะจ๊ะ เออ อ่านี่เห็ดยูคาดำจ้ะนี่ จะมีสองแบบนะจ๊ะยูคาดำกับยูคาขาวนะจ๊ะโอ้สามตุ้มเลยนะ หยิบดีๆลูก อืม โอ้เดี๋ยวจ้ะตุ้มใหญ่ๆเดี๋ยวจ้ะอืม นี่อีกสองตุ้มจ้ะ อืม พี่โยก็ ทรหดอดทนนะจ๊ะนี่หากับเขามาแล้วก็มาหากับป่ายูคากับบาทอีกเด้อจ้ะนี่ อ่า ดอกงามๆ นี่ก็อีกตุ้มนึงจ้ะนี่ เกือบหลอดตาพี่โยไปเด้อจ้ะ คืนนี้พี่โยจะนอนหลับไปจ้ะนี่ใช่จะ หลับตาเห็นแต่เห็ดแต่เด้อจ้ะนี่เพราะว่าหาเห็ดหมดบ้านเลยวันนี้ จ้ะ โอ้ อืมดอกสวยๆเลยจ้ะ อืม ปึ๊บ โอ้อันนี้พี่โยมาเจอเห็ดตะไคร่นาด้วยจ้ะอยู่ในป่ายูคา นู่น พี่แกก็เดินหาเห็ดตะไคร่ได้หลายอยู่ด้วยจ้ะนะ มีแต่ตุ่มๆดานพี่โยเลยเห็นก็เลยลองเดินมาดูว่าพี่แกหาเห็ดอะไรนะจ๊ะนะ เดินมาเจอพี่แกได้เห็ดตะไคร่พี่โยก็เลยได้ดอกนึงเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ โอ้นี่พี่แกได้ด้วยจ้ะนี่ มีแต่ตุ่มงามๆเลยจ้ะนี่โอ้นี่แกมาเดินหาเคลียร์เอาด้วยจ้ะ
ต้องหาดิน
แป้งเลยจ้ะ แป้งในป่ายูคาก็มีด้วยจ้ะ มาจ้ะพี่เขาได้เห็ดตะตุ้มเห็ดตะไคร่ไปพี่โยก็เอาเห็ดยูคาขาวนี่เลยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ฮักจ้ะ จากนี้แล้วก็ พอดีเดินมาเจอน้องแกมกับแม่ก็นั่งพักรอพี่โยนจ้ะไปจะกลับกันแล้วนะจ๊ะเพราะว่ามันไม่มีเห็ดอะไรนะจ๊ะไม่ได้เห็ดได้อะไรได้
มันมีตรงที่ร้อยเล่น
เดี๋ยวจะพากันกลับแล้วจ้ะ ไป
ถ้าเอ็งมาถึงตรงนี้อีกเอ็งจะไล่เล่นอีก
เดี๋ยวไปดูผลงานกันนู่นนะจ๊ะนี่
ไปลุกขึ้นมาเติร์ดเอามีดมาให้ยาย
เดี๋ยว
ไปจ้ะเดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับกันเลยนะจ๊ะนี่เพราะว่า มาเดินดูแล้วพี่โยก็เดิน ฝั่งตะวันตกน้องแน่ก็เดินฝั่งตะวันออกนะจ๊ะก็แยกย้ายกันเดินแต่ว่ามันไม่มีเห็ด แต่ว่าจัก ป่าแกไปหากันไหน ที่แกไปแกได้ไปแต่ว่าพี่โยก็เห็นว่าแกได้ด้วยจ้ะ เพราะว่าพี่โยเห็นน่ะเลยจ้ะถึงมา เห็นแกได้ไปประมาณครึ่งตะกร้าของพี่โยนี่เลยจ้ะครึ่งตะกร้าอันนี้เนี่ย
ไหน
พี่โยก็เลยลองมาดูแต่ว่าก็ไม่ เห็นไม่ได้อะไรนะจ๊ะ
อ่ะ
ก็เลยจะชวนน้องแนนน้องแกมกลับแล้วจ้ะ เดินออกไปก็ต้องเดินออกไปขึ้นรถกันนู่นดีเลยจ้ะ
เออ ยังไม่เจอต้นมะม่วงด้วย
ไกลอยู่
มีต้นมะม่วงด้วย
แต่ว่าเสียดายนะจ๊ะลอยพี่แกไปเอา เห็ดตะไคร่ มีแต่ตุ่มๆนะจ๊ะ ถ้าพี่โยไปไวกว่านั้นพี่โยอาจจะได้ แต่ก็นี่แหละนะจ๊ะก็ช่วยก็พากันหาอยู่หากินไปนะจ๊ะ
ลาด้วย
ไหน โอ้ยเดินอยู่นู่นกันอยู่เลยเด้อจ้ะเนอะ
เบิร์ดแล้ว อย่าทิ้งขวดนะทิ้งขวดไว้ทิ้งไว้
นี่นะจ๊ะขอให้รู้ว่ามีออกไป ขอให้รู้ว่าเฮ็ดออกตรงไหนพี่โยไปหมดเลยจ้ะในบ้านในหมู่บ้านพี่โยนี่จะว่าได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าขอให้ได้ไปดูนะจ๊ะ พี่โยยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจากที่ไปขึ้นเขาอะไรนั่นมาเลยเลยจ้ะ พอรู้ว่าป่ามาได้เฮ็ดพี่โยก็เลย เดี๋ยวรอน้องแนนอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะ โยก็มาเลย พอกินข้าวที่ว่าไม่ได้กินข้าวเช้าก็เลยกินนะจ๊ะก็เลยมา
ถึงสวรรค์
น้องแก้มมาถือตะกร้าให้ป้าก่อนเร็วมานี่
แกเจอน้ำด้วย
มานี่มาถือตะกร้านี่เร็วมา
ถือไปถือไปแก้มันต้องป่าได้ด้วยนะ
ดูผลงานนะจ๊ะอันนี้ <laughs> ของน้องแนนกับของน้องเกม อันนี้ของพี่โยแล้วจ้ะนี่ก็ได้เฮ็ดผึ่งขมนี่ก็พอต้มแต่จะจักถ้วยหนึงนี่เพื่อเอาไปรวมกันกับเฮ็ดละโงกที่ว่าพี่โยหามาได้นะจ๊ะเอาเฮ็ดไอ้ ยูคาขาวนี่ไปรวมด้านจะลางแล้วก็รวมกันต้มสูตรกินกลางวันนี่ อ่า ไปกลับบ้านกันจ้ะอะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ให้กับครอบครัวของพี่โยนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า